เรียนวิชา ความจริงของชีวัน ชื่อโรงเรียนของฉัน ฝันในฝันวิทยา
พ่อของลูกเกิดที่ประเทศจีน เป็นชาวนา พออายุได้18 ปีก็หนีมาประเทศไทย ส่วนคุณปู่และคุณย่ายังอยู่ที่ประเทศจีนจนกระทั่งเสียชีวิต โดยคุณปู่ป่วยเป็นฝีเสียชีวิตเมื่ออายุได้51 ปี ส่วนคุณย่าถูกรถชนเสียชีวิตเมื่ออายุได้76 ปี คุณพ่อเจ้าคุณอาของพ่อ ขายกาแฟ ตอนหลังเปลี่ยนมารับจ้างตัดผ้า ต่อมาก็มีผู้ใหญ่ทำหน้าที่เป็นพ่อสื่อ แม่ชัก ให้คุณแม่กับคุณพ่อเด็ดแต่งงานกัน ตามความนิยมของคนจีนที่อยากมีลูกชายเยอะๆ ตามคุณแม่ต้องตั้งท้องหัวปีท้ายปี รวมแล้วก็11 คน แต่แท้งไป4 คน มีชีวิตรอดเพียง7 คน เป็นหญิง5 คนชาย2ตัวลูกเป็นคนที่6ค่ะ ลูกก็เยอะฐานะก็ลำบาก ทำให้พ่อกับแม่ไม่มีเวลาเลี้ยงดูลูกๆ ตอนที่พี่สาวคนที่2ยังเล็กๆ เขาจะติดพ่อมาก ร้องหาแต่พ่อ แต่พ่อน่ะไม่มีเวลาน่ะ ว่าร้องไห้บ่อยๆเข้า ทำให้พ่อเนี่ย โมโหเลยจับขังในห้องนอน บางครั้งก็ ถูกขังอยู่มืดๆ บางทีเพื่อนบ้านก็ช่วยจับไปขังในห้องน้ำมาช่วยพ่อ แล้วก็ขู่ว่าถ้าไม่หยุดร้องจะจับขึ้นรถพาไปขาย ต่อมาพี่สาวกลายเป็นคน อารมณ์ร้าย วัยเด็กจะทำร้ายตนเองด้วยการขูดเนื้อจนเลือดไหล ต่อมาเมื่อโตขึ้นมีชายคนโตคนที่3ได้เข้ามาอบรมนำทายาทที่วัดพระธรรมกาย แล้วก็ได้ชักชวนพี่ๆน้องๆทุกคนให้ได้เข้าวัดด้วยกัน ซึ่งทุกๆคนก็ไม่มีการปฏิเสธ แต่เข้าวัดพระธรรมกายแล้วก็มีศรัทธาวัดอย่างเต็มเปี่ยม ยกเว้นพี่สาวคนโต จนในที่สุดน้องชายคนสุดท้องก็ตัดสินใจบวช อยู่มาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันได้6 พรรษาแล้วค่ะ ตอนแรกๆคุณพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไร ที่ลูกๆมาวัดพระธรรมกาย แต่พอมีข่าวโจมตีวัด ประกอบที่พระลูกชายบวชมาหลายปีไม่มีทีท่าว่าจะสึก คุณพ่อเลยพานโกรธมาถึงหลวงพ่อ ว่าแย่งลูกชายท่านไป และยิ่งคิดมากกว่านั้น เรามีลูกสาวกี่คนกี่คนก็เข้าวัดหมด ไม่มีใครยอมสละโสดแต่งงานสักที ทำให้พ่อผิดหวังมากผิดหวังมาก พ่อมักจึงจะสรรเสริญ ครูไม่ใหญ่ <laughs> ตอนจะว่าตอนลูกๆเปิดดาวธรรม ลูกก็ไม่อยากให้พ่อบาปจึงต้อง ย้ายไปให้ดูอีกเครื่อง ลูกกราบขอขมาแทนคุณพ่อด้วยนะคะ อโหสิจ้าโหสิ <laughs> เพราะไม่รู้เรื่องเขาหรอก <laughs> ขอให้หลวงพ่อได้โปรดเมตตาโหสิกรรมให้กับคุณพ่อของลูกด้วยนะคะโอเค แปลว่า ตกลง เนื่องจากคุณพ่อเป็นสาวหลวงพ่อเป็นใคร อ๋อก็เป็นครูไม่ใหญ่เลยจ้ะ <laughs> ทุกครั้งที่คุณพ่อสรรเสริญครูไม่ใหญ่ <laughs> ลูกจะเจ็บลึกๆในใจ เพราะกลัว คุณพ่อตกมหานรกโอ้ไม่ถึงขนาดนั้นเลยจ้ะ โหสิละโหสิ เมื่อหลายปีที่ผ่านมามีก้อนเนื้อแข็งๆเกิดขึ้นที่แก้มขวาของพ่อ แต่ก็หยุดอยู่แค่นั้นไม่โตขึ้น หมอก็บอกว่าไม่เป็นอันตราย แต่เมื่อประมาณ1 ปีที่ผ่านมาก้อนเนื้อนั้นโตขึ้นไปอีกมาก ปัจจุบันคุณพ่อป่วยเป็นหลายโรค ทั้งเบาหวานถุงลมโป่งพองเพราะสูบบุหรี่จัดค่ะ ส่วนคุณแม่ทำงานหนักมาตลอดหลายสิบปี คุณแม่รับซักรีดเสื้อผ้า ตอนที่สมัยก่อนหนักมากและต้องทำทุกวันเรียบเลย เพราะตรีดหนัก จนลูกๆโตเรียนจบ พอแม่อายุได้ประมาณ50 ปีหลังของแม่ก็เริ่มเจ็บและโก่งจนตัวเบี้ยวไปข้างหนึ่ง ก็ต้องก้ม ซักรีด นี่เลยจ้ะเพื่อลูก ปวดหลังมากมาจนถึงปัจจุบันหมอบอกเป็นโรคกระดูกพรุน รักษาไม่ได้ค่ะ ลูกและพี่น้องเนื่องจากพ่อแม่ไม่มีเวลาดูแลเราจึงเติบโตแบบดูแลกันเอง เลยดูเหมือนทุกคนจะมีนิสัยใจร้อนมาก เวลาคุยกันความเห็นมักจะไม่ตรงกัน ยกเว้นเรื่องเดียวที่ไม่เถียงกันและก็ไม่ขัดกัน คือ ถูกต้องอย่างคือเรื่องทำบุญ ลูกทุกคนต่างก็รับราชการกันหมดเว้นแต่พี่สาวคนโตและพระน้องชาย แต่ลูกกับพี่สาวอีก3 คนรับราชการอยู่ที่บ้านเกิด อยู่ในถิ่นอันตรายคือ4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ต้องเดินทางไกลมากกว่าจะมาถึงวัด ลางานจนไม่มีวันจะลา เลยมาเลย แต่งกับพี่ชายคนที่สามที่รับราชการเป็นแพทย์ อยู่กรุงเทพมาวัดได้สะดวกกว่าพวกเรามาก แต่มีรายได้ดีกว่าทำบุญได้มากกว่า ในขณะที่ตัวลูกและพี่สาวทั้งสามคนจะทำบุญใหญ่ทีต้อง รวมปัจจัยกันจึงจะเต็มกอง แต่มีวิริยะบารมีมากหมายน่าชื่นชมอนุโมทนาสาธุการ พี่สาวคนโตของลูกไม่ต่อต้านหรอกนะที่น้องๆเข้าวัดพระธรรมกาย แต่ว่าพี่สาวเลือก แนวการปฏิบัติธรรม ที่เรียกว่าสายสัญญา คือมีการสวดมนต์ ซึ่งไม่ใช่ทำวัดเช้าเย็นแบบชาวพุทธเรา เวลาสวดจะจุดเทียน สวดได้หนึ่งจบก็เป่าให้ดับอีกทำอย่างนี้จนจบบทสวด หลังจากสวดเสร็จก็เอาน้ำมาหนึ่งถังโรยแป้งหอมลงไปในน้ำทำพิธีกรวดน้ำเสร็จก็นำไปเทรดต้นไม้ ลัทธินี้ไม่กินของไหว้เจ้า ไม่กินหมู อธิษฐานจิตมุ่งเป้าหมายไปเกิดสร้างบารมีในยุคของพระศรีอริยเมตไตร ไม่สนใจทำบุญกับพระสงฆ์แต่เชื่อเรื่องบุญบาปกฎแห่งกรรมก็ยังดี การทำบุญของเขาคือการสงเคราะห์โลก ได้นำข้าวอาหารไปแจกจ่ายกับคนยากจนซึ่งเชื่อกันว่าจะได้บุญมาก ยิ่งการเอาข้าวไปแจกคน จะได้อานิสงส์เท่ากับจำนวนเมล็ดข้าวที่แจกไป อานิสงส์อะไรล่ะ มีชายนุ่งขาวห่มขาวเป็นอาจารย์ปัจจุบันมีการขยายสาขาไปหลายแห่ง ตัวลูกเองมีปัญหาอยู่สองเรื่องคือ ลูกเป็นคนที่ใส่ใจร้อน คิดเล็กก็คิดใหญ่สิจ๊ะใจร้อนก็ใจเย็นคิดน้อย หรือคิดมากเนี่ย คิดพอดีขี้น้อยใจ เอาจริงจังแต่เวลาทำอะไรจะตั้งใจมากเพราะความคิดเล็กคิดน้อยและขี้น้อยใจลูกพอเจออุปสรรคในหน้าที่ การงานและการสร้างบารมีทำให้ลูก ห่างหายจากศูนย์กัลยาณมิตรที่เคยไปเป็นประจำอยู่เป็นปีๆเพราะคิดเล็กคิดน้อยนี่แหละ ส่วนปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาด้าน สายตาค่ะ คือสายตาสองข้างไม่เหมือนกัน คือข้างหนึ่ง เอียงแล้วก็ยาว ส่วนข้างหนึ่งเอียงแต่สั้น <laughs> ทำให้ไม่สามารถตัดแว่นให้คมชัดได้ เวลามองอะไรถ้าไม่ใส่แว่นต้องใช้เวลาวิธีเพ่งจ้อง จนติดนิสัย ลูกจะปวดหัวบ่อยมากปวดตึ๊บๆเลยพอลูกเอามาใช้ตอนนั่งสมาธิ ลูกเลยไม่มีความสุข คุณตาลูกเป็นคนใจดีมีคุณธรรมชอบช่วยเหลือผู้อื่น อายุได้ประมาณ60ปีคุณตาก็ป่วยเป็นโรคหัวใจ5ปีถัดมาคุณตาป่วย <laughs> ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ นี่สรุปตอนสุดท้ายว่าคุณตาเสียชีวิตเมื่ออายุได้74ปี คุณยายลูกเป็นคนใจดีชอบแบ่งปัน แต่มีกรรมปาณาติบาต เชือดคอไก่ เชือดคอไก่ไหว้เจ้า แต่พอวิชาคนที่3ผ่านการอบรมธรรมทายาทเสร็จจึงแนะนำให้คุณยายเลิก คุณยายก็เลิก ได้ตั้งแต่นั้นมาต่อมาคุณยายก็ได้รับธรรมะของฝอถัง ซึ่งนับถือเจ้าแม่กวนอิมทานอาหารเจ ไม่ทานเนื้อวัว และมีการสวดมนต์ของญี่ปุ่นเป็นประจำพอยายอายุได้86ปีจู่ๆก็เกิดเส้นเลือดในสมองแตก ต้องถูกผ่าสมองเพื่อเอาก้อนเลือดที่กดเนื้อสมองออก หลังจากนั้นคุณยายก็มีสภาพนอนนิ่งอยู่กับที่ลืมตาได้อย่างเดียว ขยับแขนขาไม่ได้ ต้องเจาะคอช่วยหายใจและให้อาหารทาง สายยางหน้าท้อง ยายอยู่ในสภาพนี้ประมาณ4ปีก็เสียชีวิต ก็เสียชีวิตคุณน้าทำบุญกฐินปี46ให้คุณยายร่วมกับหลานด้วยค่ะ คำถาม คุณปู่เป็นฝีตาย คุณย่าถูกรถชนตาย คุณตาเป็นโรคหัวใจและอัมพฤกษ์ตาย คุณยายเส้นเลือดในสมองแตกตาย ท่านทั้งสี่ตายแล้วไปอยู่ภพภูมิใดได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่คะ วิบากกรรมใดทำให้คุณพ่อมีก้อนเนื้อแข็งเกิดขึ้นที่แก้มขวา วจีกรรมที่สรรเสริญครูไม่ใหญ่จะส่งผลให้คุณพ่อเป็นอย่างไรคะ และก้อนเนื้อนี้โตขึ้นเป็นสาเหตุมาจากวจีกรรมนี้ด้วยหรือไม่คะ เนื่องจากพ่อไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม บุญจากการบวชพระลูกชายจะช่วยไว้ได้แค่ไหนคะหลังจากละโลกแล้ว หมายก็ต้องให้ถึงเวลานั้นก่อนจ้ะ กรรมใดทำให้แม่ของลูกต้องทำงานหนักมาตลอดจนร่างกายทรุดโทรม มีอาการปวดหลังหลังโก่งตัวเบี้ยวไปข้างหนึ่งและเป็นโรคกระดูกพรุน และเคยเป็นอัมพฤกษ์แต่ก็รักษาหายได้ พี่สาวคนที่สองในตอนเด็กมีกรรมใดจึงถูกคุณพ่อหรือเพื่อนบ้านจับขัง แต่ตอนนี้เขาเป็นเภสัชกร ขายยาที่ร้านของรุ่นพี่ ซึ่งมียาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศอยู่ด้วย จะมีบาปเกี่ยวกับศีลข้อ3หรือไม่อย่างไรคะ เพราะพี่สาวอยากเกิดเป็นผู้ชายอยากบวชค่ะ พี่สาวคนโตอดีตชาติเคยเกี่ยวข้องกับลัทธิมาอย่างไรคะ หากนับถือลัทธินี้ไปจนตลอดชีวิตตายแล้วจะไปไหนคะ พี่สาวมีสายบุญกับหมู่คณะบ้างไหมคะ จะสามารถดึงพี่สาวมาสร้างบารมีกับหมู่คณะและเลิกนับถือลัทธินั้นได้ไหมคะ ทำไมครอบครัวลูกจะมีนิสัยขี้รำคาญ อารมณ์ร้อน ลูกและพี่ๆมักมีเรื่องต้องให้ถกเถียงกันก่อนไปทำบุญใหญ่เกือบทุกงานบุญ แทนที่จะได้ใจใสๆเต็มที่ กลับต้องมาต้องถกเถียงกันก่อนเป็นประจำ เป็นเพราะวิบากกรรมเลยคะ ลูกและพี่ๆทุกคนที่รับราชการเราเคยประกอบเหตุมาอย่างไรคะ จึงต้องมารับราชการนี้อ้าวแล้ว <laughs> ทำไมจึงไม่มีใครได้ทำธุรกิจของตนเองเลย ทำไมตัวลูกและพี่สาวอีก3คน2 4 5คนที่2 4 5ต้องไปอยู่ในถิ่นอันตราย <laughs> 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และอยู่ไกลจากวัดพระธรรมกายมาวัดลำบาก ซึ่งต่างจากพี่ชายคนที่3ที่ได้มาอยู่กรุงเทพ มาวัดได้สะดวกกว่าพวกเราและมีเงินทำบุญมากกว่าพวกเราอีก พี่ชายคนนี้สร้างบารมีแตกต่างจากตัวลูกและพี่สาวอีก3คนอย่างไรคะ ผลบุญเกิดขึ้นกับตัวลูกและพี่ๆมากน้อยแค่ไหนคะ และเราจะรื้อผังจนได้แค่ไหน หรือรื้อไปได้แค่ไหนแล้วคะ เพื่อจะได้มีความหวัง การทำบุญแบบปัจจัยเยอะๆกับการทำบุญแบบรวมตัวกันเพื่อทำให้ครบกองเพราะกำลังทรัพย์มีน้อย แต่ว่าหัวใจเกินร้อยเนี่ยจะมีอานิสงส์ต่างกันอย่างไรคะ และระหว่างการทำบุญด้วยเงินของเราเองทั้งหมด กับการทำบุญด้วยเงินที่ เราไปบอกบุญเข้ามา ในจำนวนเงินเท่ากัน อย่างไหนจะได้บุญมากกว่าและทำให้เราได้สมบัติครอบครองเป็นของตัวเองคะ กรรมใดทำให้ลูกมีนิสัย ขี้น้อยใจ คิดก็คิดเล็กคิดน้อยอ๋อ คนน้อยๆทั้งนั้นนะ แต่อารมณ์ร้อนเยอะ จะมีผลในการสร้างบารมีของลูกอย่างไรคะ <laughs> จะแก้ไขได้อย่างไรคะสองคำลูกหักดิบ จบเลย และกรรมใดทำให้สายตาลูกข้างหนึ่ง เอียงและยาวส่วนข้างหนึ่งเอียงและสั้นทำให้ตัดแว่นยากและปวดหัวคะ พอประมาณ1 ปีที่ผ่านมาลูกได้พบกับเพื่อนกัลยาณมิตรรุ่นพี่คนหนึ่งเป็นผู้หญิง มาอีกแล้ว ลูกสนิทและรู้สึกผูกพัน กับพี่คนนี้เร็วมากเหมือนรู้จักกันมานาน รุ่นพี่ผู้หญิง พี่เขาเนี่ยจะคอยแนะนำ เป็นที่ปรึกของลูก ที่ปรึกษา ลูกเป็นอย่างดีในหลายๆเรื่อง เราเคยเกี่ยวข้องกันมาอย่างไรคะ แล้วทำไมลูกจึงรู้สึกผูกพันกับพี่คนนี้มาก ตัวลูกและพี่ชายและพี่สาวอีก3คนคือคนที่2 4 5รวมถึงพระน้องชาย เราทั้ง6คนอดีตชาติเคยเกี่ยวข้องกันมาอย่างไร ชาตินี้จึงเข้าวัดกันง่ายจังตัวลูกและพี่ๆเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร มีผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไร มีใครได้ลงมาสร้างบารมีรอบสองบ้างคะ ถามไปโน่นเลย พระน้องชายอดีตชาติเคยทำหน้าที่อะไร ในหมู่คณะคะ มีผังบวชมานานแน่นแค่ไหนมีผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไรได้ลงมาสร้างบารมีรอบสองหรือไม่คะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า คุณปู่ เป็นฝีตายแล้ว มาสันนิษฐานที่จ้ะ ก็ไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์แล้วจ้าไม่อาจจะรับบุญได้ คุณย่าถูกรถชน ตายแล้วก็ ไปเป็นกายละเอียดร่อนเล่อยู่ ลำบากเพราะอดอยาก ต่อมาเมื่อได้รับบุญที่อุทิศ ไปให้ก็ทำให้มีสภาพที่ดีขึ้น คือมีเสื้อผ้าอาหารการกินแต่ยังไม่มีบ้านอยู่ ต้องไปอาศัยตามศาลเจ้าจ้ะ คุณตาเป็นโรคหัวใจและอัมพฤกษ์ตาย แต่แล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาระดับทั่วไปในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่ง ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้มีสภาพที่ดีขึ้นทุกด้านจ้ะ คุณยายเป็นเส้นสมองแตกตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาอยู่กับคุณตา กรรมปาณาติบาตยังไม่ส่งผลเพราะบุญที่ทำให้และให้ท่านทำส่งผลก่อนจ้ะบุญบาปจะชิงช่วงจริง ในการให้ผลนะจ๊ะ คุณพ่อมีก้อนเนื้อแข็งที่ แก้มขวา เพราะเป็นวจีกรรมของพ่อทั้งในอดีตและปัจจุบันมาส่งผล ในอดีตท่านก็มีนิสัยอย่างเงี้ยชอบด่าว่าผู้หลักผู้ใหญ่ นี่ปัจจุบันก็ด่าว่าผู้มีศีลมีธรรมมาส่งผลจ้ะ บุญที่เกิดจากการบวชพระลูกชายก็จะช่วยท่านไม่ไปมหานรก แต่ถ้าหากท่านยังทำเป็นอาจินกรรม ก็จะส่งผลให้ท่านไป ศึกษาวิชาอยู่ที่ยมโลกก่อน ซึ่งพวกที่มีวจีกรรมประเภทนี้ จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ย มาตัดลิ้น แล้วก็จะเอา <laughs> แปรงลวดเหล็กร้อน เอามาขัด เพื่อทำความสะอาดปาก หลังจากโดนราดด้วยน้ำกรดเป็นต้น นี่แปรงลวดสากล คือขัดทุกคนที่ทำอย่างนี้ <laughs> คุณแม่ทำงานหนักมาตลอดจนร่างกายทรุดโทรมมีอาการปวดหลังหลังโก่งตัวเบี้ยวไปข้างหนึ่ง กระดูกพรุนและเคยเป็นอัมพฤกษ์แต่รักษาให้หายได้เพราะในอดีตแม่จะใช้แรงงานสัตว์ และแรงงานทาสบริวารหนักเกินไป อีกทั้งมีความตระหนี่ด้วยมารวมส่งผลให้ชีวิตลำบากและเป็น โรคต่างๆมากมายดังกล่าวจ้ะ ที่เคยเป็นอัมพฤกษ์และรักษาให้หายได้เพราะบุญที่ลูกทุกคนทำให้ในปัจจุบันมาตัดรอนวิบากกรรมของท่านจ้ะ พี่สาวคนที่สองตอนเด็กถูกพ่อหรือเพื่อนบ้านจับขังเพราะในอดีตเจ้าทำโทษลูกหลานในลักษณะนี้วิบากกรรมดังกล่าวมาส่งผลให้เจอบ้างจ้ะ เขาทำงานเป็นเภสัชกรขายยาที่ร้านของรุ่นพี่ ซึ่งมียาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนั้น ถ้าผู้เอาไปใช้เพื่อความสุขในการครองเรือนอย่างถูกศีลธรรม ก็ไม่ได้มีวิบากกรรมอะไร แต่ถ้าผู้เอาไปใช้เพื่อผิดศีลข้อ3ผู้ขายก็จะมีส่วนวิบากกรรมในทางอ้อมคือ ก็จะทำให้มีญาติหรือผู้ที่เราต้องไปเกี่ยวข้อง ซึ่งมีกรรมการมีเจ้าชู้นะ มาให้เราต้องดูแลรับผิดชอบจ้ะ เหมือนเลี้ยงเหล้างั้นนะเหมือนเลี้ยงเหล้า ก็ไม่พูดมีกรรม สุรา นี่จ้ะ พี่สาวคนโตในอดีตก็ชอบนับถือพระพุทธศาสนาที่ปนความเชื่อแปลกๆคล้ายชาตินี้มา <laughs> ทำให้ผังนี้ติดตัวมาจ้ะ ถ้านับถือลัทธินี้ไปจนตลอดชีวิตและก็ไม่ได้ทำกรรมชั่วอื่น ถ้าตายแล้วก็มักจะวนเวียนอยู่แถวชั้นจตุมหาราชิกาจ้ะ อยู่ในหมู่ที่มีความเชื่อแปลกๆคล้ายๆกันอย่างนี้แหละจ้ะ พี่สาวก็มีสายบุญกับหมู่คณะมาบ้างจึงได้มาเกิดเป็นพี่น้องกันในครอบครัวที่ มีสายบุญกับหมู่คณะจ้ะ แต่พี่สาวคนนี้เป็นคนใจร้อนดังนั้น ต้องใจเย็นๆที่จะแนะนำ พี่เขา และต้องอดทนเพื่อที่จะให้ พี่เขาเข้าใจหมู่คณะและมาร่วมบุญด้วยกันจ้ะ ครอบครัวลูกมีนิสัยขี้รำคาญอารมณ์ร้อน ลูกและพี่ๆมักมีเรื่องถกเถียงกันก่อนไปทำบุญใหญ่เกือบทุกงานบุญเพราะเป็นอย่างเงี้ยมาข้ามชาติ ทุกคนละจ้ะ ต้องรีบแก้ไขในปัจจุบันนี้ให้ได้นะจ๊ะ ใจจะได้ใสๆเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่โดยเฉพาะอีก6วันที่จะถึงเนี่ย ที่จะตอก เสาเข็มต้นสุดท้ายนะจ๊ะ ถ้าใจใสก็จะทำให้สมบัติที่ได้มาได้มาอย่างเย็นๆได้มาอย่างเยอะๆจ้ะง่ายๆเนี่ยสะดวกสบายง่าย แล้วก็มาก ลูกและพี่ๆทุกคนที่รับราชการก็เป็นความคุ้นข้ามชาติมา และกลัวความเสี่ยงในการทำธุรกิจในปัจจุบันเป็นหลัก อีกทั้งมีกำลังทานบารมีขนาดนี้ จึงคิดและทำได้เพียงแค่นี้จ้ะ ตัวลูกพี่สาวอีก3 คน 2 4 5 ต้องไปอยู่ในถิ่นอันตราย4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และอยู่ไกลจากวัดพระธรรมกายมาวัดลำบากเพราะ ต้องไปทำหน้าที่ผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตรที่นั่นซึ่งเป็นถิ่นที่เกิดของตน ไม่ได้มีวิบากกรรมใด แต่ก็มีนิสัยชอบทำงานในถิ่นที่คนอื่นทำได้ยาก <laughs> ทำได้ยากลำบากติดตัวมาจ้ะ ชอบงานท้าทาย ซึ่งก็จะทำให้มีบุญพิเศษในการรักษาพระพุทธศาสนาจ้ะ พี่ชายคนที่สามมาอยู่กรุงเทพมาวัดสะดวกและมีเงินทำบุญมากกว่าตัวลูก และพี่สาวอีก3 คนเพราะ ในอดีตเขาทำทานมามาก และมักจะอธิษฐานทุกครั้งว่าขอให้ทำทานได้โดยง่าย จะได้ลำบากให้มีชีวิตสะดวกสบายมาส่งผลจ้ะ ผลบุญก็เกิดขึ้นกับตัวลูกและพี่ๆมากทับทวีเป็นพิเศษ เพราะต้องทำด้วยความยากลำบาก ต้องมีกำลังใจสูงและทำในสิ่งที่ยากกว่าคนอื่นจ้ะ ผังจรก็ถูกลื้อไปในระดับหนึ่งแล้วจ้ะ ให้ทำบุญต่อไปอีก ให้ลื้อไปให้เกลี้ยงเสี่ยงไปเลยจ้ะ การทำบุญแบบปัจจัยเยอะๆกับการทำบุญรวมกันเพื่อให้ครบกอง เพราะกำลังทรัพย์มีน้อยแต่หัวใจเกินร้อยนั้น จะมีอานิสงส์โดยยอดแตกต่างกันคือ คนที่ทำบุญด้วยตนเองก็จะได้เป็นเจ้าของทรัพย์ทั้งหมด ส่วนพวกที่ทำรวมกันก็จะได้สมบัติใหญ่แต่ได้เป็นแบบกงสี <laughs> มีส่วนในทรัพย์ แต่อย่างไรก็ตามยังต้องขึ้นอยู่กับการทำถูกหลักวิชาไหม เช่นวัตถุทานบริสุทธิ์ไหมผู้ให้บริสุทธิ์ไหมเจตนาบริสุทธิ์ไหมผู้รับบริสุทธิ์ไหมเป็นต้นจ้ะ แต่นั้นให้ตัวลูกทำบุญให้เต็มกำลังหัวใจให้เกินร้อยแม้มีทรัพย์น้อยก็ได้บุญมากจ้ะ ทำบุญด้วยตัวเองก็จะได้สมบัติเยอะแต่ถ้าชวนคนอื่นทำบุญก็จะมีพรรคพวกมากกว่า เป็นต้นจ้ะ มากกว่าทรัพย์ ตัวลูกมีนิสัยคิดน้อยใจอารมณ์ร้อนคิดเล็กคิดน้อยก็จะมีผังต่อการสร้างบารมีของลูกคือ จะทำให้บุญหกบุญหล่นได้บุญไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เมื่อบุญส่งผลก็จะได้สมบัติไม่เต็มที่เท่าที่ควรจะได้จ้ะ แต่นั้นเมื่อรู้แล้วให้รีบแก้ไขเสียด้วยการทำใจให้ใสๆนั่งธรรมะให้เยอะๆแผ่เมตตาให้มากๆเป็นต้นจ้ะ ชีวิตของเราเราต้องลิขิตเองจ้ะ สายตาลูกข้างหนึ่งเอียงและยาวอีกข้างหนึ่งเอียงและสั้นเพราะ เวลาน้อยใจมักชอบทำตาค้อน แล้วก็มองเอียงเอียง บางทีก็จ้องเขาด้วยความขัดเคืองบ่อยๆรวมส่งผลจ้ะ เมื่อประมาณ1 ปีผ่านมาลูกก็ได้พบกัลยาณมิตรรุ่นพี่คนหนึ่งเป็นผู้หญิง ลูกสนิทและก็ผูกพันกับรุ่นพี่คนนี้ เร็วมาก ก็ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะทั้งคู่ต่างก็สร้างบารมีกับหมู่คณะมา เป็นเรื่องปัจจุบันจ้ะเป็นหลักที่ตัวลูกก็ไม่มีครอบครัว เวลามีปัญหาพี่คนนี้ก็เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลก็เลยติดใจกัน แต่ก็อย่าให้เกินเลยไปกว่านี้กันแล้วกัน เดี๋ยวจะพลัดจากหมู่คณะไปอยู่แถวชั้นจตุ <laughs> มหาราชิกา <laughs> ซึ่งมีพวกที่ชอบรสนิยมประเภทนี้มากมายพิลึกกึกกือ แล้วก็จะห่างจากวงบุญไปจ้ะ <laughs> ตัวลูกพี่ชายและพี่สาวอีก3คนคือ2 4 5รวมถึงพระน้องชายในพุทธนอนที่ผ่านมา ที่เป็นกุลบุตรก็มีกุลธิดาก็มี ได้มาสร้างบารมีรวมกันกับหมู่คณะ แต่ไม่ได้เป็นพี่น้องกันเหมือนชาตินี้ มีอัธยาศัยคล้ายๆกัน มักจะทำอะไรร่วมกันจ้ะ บางคนก็เป็นกองเสบียงหมู่คณะ ส่วนพระน้องชายก็เป็นกุลบุตรออกบวชเหมือนชาตินี้ พอบวชแล้วก็ทำหน้าที่เผยแผ่จนตลอดชีวิต มีผลการปฏิบัติธรรมได้ก็ถึงดวงใสๆองค์พระใสๆเอาตัวรอดกลับดุสิตบุรีได้ ลงมา2 รอบจ้ะ พระน้องชายนะจ๊ะ ส่วนพี่ๆคนอื่นที่ยังชอบทำบุญหกหล่นก็มีผลการปฏิบัติธรรมพอประคองตัวกลับดุสิตบุรีได้ แต่ก็ลงมาได้แค่รอบเดียว เพราะมัวแต่เป็นหงุดหงิดอารมณ์ร้อนขี้รำคาญอยู่ให้รีบแก้ไขเสียให้หมดในปัจจุบันนะจ๊ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ แล้วติดฐานจิตตามติไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
โรงเรียนอนุบาล ฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน